พูดคุยกันกับคุณแชมป์พงศ์พัฒน์ ค้ำชูจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จริงๆเช้าตอนช่วงเปิดตลาดแอบลุ้น ตอนนี้ดูห่อเหี่ยว <laughs> ห่อเหี่ยวมาอีกเล็กน้อยนะคะ ลุ้นไหมลุ้นไหมสัปดาห์นี้กับ Windows Dressing ค่ะคุณแชมป์
จริงผมก็ลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่าก็ต้องบอกว่าไตรมาสเนี่ยมันก็เป็นไตรมาสที่ลงมาเยอะแหละนะครับ คือทางทีมเราก็มีไปทำข้อมูลสถิติว่าปกติไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยเกิด Windows Dressing เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมัน ไม่ได้ไม่ลงเยอะในไตรมาสหนึ่งนะครับ แต่ว่าไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยผมว่ามันลงเยอะไปดังนั้นโอกาสที่จะเกิด Windows Dressing เนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ แต่เนื่องจากเวลาผมเป็นสายเทคนิคเนี่ยเราก็จะดูการ confirm ว่า ตลาดมองว่าโอเคมีโอกาสจะเกิด Windows Dressing ถ้าภาพมันเทคนิคเนี่ยมันต้องผ่านจุดไหนนะครับจะเป็นการ confirm ว่าโอเค Windows Dressing เนี่ยน่าจะมาจริงนะครับถ้าเกิดเราดูภาพเซตเนี่ยตอนนี้ผมก็ดูอยู่ที่เส้น SMA 20 แหละนะครับเพราะว่า SMA 20 เนี่ยเป็นแนวต้านที่ขวางอยู่ในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะครับวันพฤหัสเนี่ย ทดสอบ SMA 20 ก็ไม่ผ่านวันศุกร์ทดสอบ SMA 20 ก็ไม่ผ่านนะครับวันนี้ก็เปิดมาทดสอบ SMA 20 เนี่ยก็ยังไม่ผ่านนะครับผมเลยมองว่า key สำคัญอยู่แถวนี้นะครับ1190 ถ้าเกิดผ่าน 1190 ขึ้นไปได้เนี่ยเราน่าจะเห็นการเกิด Windows Dressing ขึ้นไปครับ
ค่ะ อันนี้แอบลุ้นในส่วนของ SET Index ส่วน SET 50 Series H สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนหมดอายุนะคะ เทรดยังไงดีคะ หรือว่าเราขยับไป M ดี
ครับก็จริงทั้ง H ทั้ง M เนี่ยนะครับก็ยังถือว่าภาพโดยรวมก็ยังเหมือนกันอยู่นะครับคือถ้าเกิดใครลุ้น Windows Dressing เนี่ยผมว่าก็สามารถเปิด long ได้แหละนะครับเพราะถ้าเกิดเราดูในกราฟราย 30 นาทีเนี่ย มันก็ยังเป็นลักษณะของ Sideway up อยู่นะครับสิ่งที่เราสังเกตเห็นมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือว่าแต่ละครั้งที่มีการย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับมันเป็นการย่อที่ยกโลนะครับสังเกตตั้งแต่วันที่ 17 เลยนะครับนี่คือโลวันจันทร์ อันนี้คือโลวันอังคารนะครับแล้วก็มาเนี่ยแถววัน พฤหัสวันศุกร์เนี่ยนะครับจะเห็นว่าโลก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เลยสร้างกรอบนี้ขึ้นมาเป็น up trend channel ดังนั้นถ้าเกิดใครจะเปิดลองเนี่ยเราก็เปิดลองแถวนี้นะครับประมาณใกล้ๆตรง747 748ที่เป็นกรอบล่างถ้าถูกเนี่ยเราก็จะได้ไปขายที่กรอบบนที่มัน762แต่ถ้าเกิดผิดเนี่ยเราก็ต้องมา stop loss ประมาณใกล้ๆตรง741นะครับก็ถือว่าพอมี risk reward ให้เล่นได้สำหรับภาพของ SET 50 Index Future นะครับ
อันนี้คือซีรีส์ H นะคะลุ้นได้ลองคือเปิดลองสั้นๆได้ กับกรอบที่เขายกโลขึ้นมา
ใช่ครับ
ตัวซีรีส์ M ล่ะคะ กรอบอยู่ที่เท่าไหร่
ซีรีส์ M เนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับก็จะเป็นกรอบ Up Trend Channel เหมือนกันก็ต่างกันแค่ตัวของราคาแหละนะครับตัวซีรีส์ M เนี่ยนะครับราคาก็จะ dip ต่ำลงมาหน่อยนะครับแนวรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ742นะครับที่เป็นกรอบล่างส่วนกรอบบนเนี่ยก็คือ 755 นะครับส่วน Series M ก็คงใช้ stop loss ประมาณช่วง 735 นะครับตัวของ MACD นะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มมีการจะตัดขึ้นเหนือเส้น Signal ละตอนนี้เราก็ต้องลุ้นกันว่ามันจะสามารถดันมายืนในแดนบวกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนถ้า MACD เนี่ยพลิกมายืนในแดนบวกเนี่ยก็จะเหมือนกับช่วงแถวสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับที่แบบกลับมายืนในแดนบวกเนี่ยภาพก็แบบ sideway up ต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้ก็ เกือบๆละขาดอีกนิดนึงนะครับสำหรับ MACD ครับ
คุณแชมป์ให้น้ำหนักของการ Open Long ในระดับราคาแถวๆนี้นะคะ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่ ยังไม่มี position นะคะ ก็แนะนำนะวันนี้ก็เป็น Open Long นะ ระดับที่เป็นอยู่แถวๆกรอบที่เป็นแนวรับด้านล่างนะคะ ดูที่ตัวค่าเงินบาทกับทองคำบ้างค่ะ
ครับสำหรับตัวของค่าเงินบาทนะครับก็น่าจะยังไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนไปเลยนะครับเราเจอกันเดือน2เดือนหลังเนี่ยนะครับก็ยังเห็นว่าอยู่ในกรอบเดิมตลอดนะครับ 33.5 ก็ไม่เคยหลุดสักทีนะครับถอยลงมาต้นสัปดาห์ที่แล้วก็ยืนได้ไม่หลุดตอนนี้ก็เป็นรอบของการอ่อนค่าแต่เรามองว่าการอ่อนค่าเนี่ย มันก็มีแนวต้านที่จำกัดเนี่ยอยู่ประมาณใกล้ๆตรง 34.2 นะครับกลยุทธ์เงินบาทช่วงนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คือถ้าเกิดอยู่ที่กรอบบนก็คงเน้นฝั่ง short มากกว่าครับ
เนี่ย มันก็จะเป็นอุปสรรคหนึ่งที่ทำให้ขัดขวางมุมมองที่เราคิดว่าหุ้นจะขึ้นเหมือนกันนะคะอยู่จะขึ้นมา 34ซะอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิด ถ้ามันแบบค่าเงินบาทเนี่ยตอนนี้มันถ้าเกิดมันหลุด 33.5 ไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไอ้เส้น 20 วัน SET เนี่ยน่าจะเบรกได้ตั้งแต่ตอนสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับแต่การที่ค่าเงินบาทเนี่ยมันหลุดไม่ได้ก็เลยทำให้ SET เนี่ยตอนที่แบบฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยไปสะดุดในช่วงปลายสัปดาห์ครับ
คุณแชมป์การที่เงินบาท sideway กรอบเขาเรียกว่าอะไรอะกรอบจริงๆกรอบไม่ได้กว้างแต่ว่า sideway แถวๆเนี้ยนานพอสมควรทีเดียวแล้วก็ไม่ยอมหลุด 33.50 บาทสักทีหนึ่ง มันมีนัยยะอะไรไหมคะ
ปกตินะครับการ sideway เนี่ยนะครับนัยยะของมันก็คือว่าถ้าเกิดมันหลุดออกจากกรอบ sideway เมื่อไหร่เนี่ยแปลว่ามันจะเกิดทิศทางที่รุนแรงได้นะครับเราก็เหมือนเรานึกภาพว่าอะไรเนี่ยมันถูกแบบถูกบีบถูกกดเนี่ยนะครับถ้าเกิดสุดท้ายฝั่งไหนมันชนะเนี่ยนะครับมันจะไปฝั่งนั้นเนี่ยรุนแรงรุนแรงมากนะครับการที่เราเห็นแบบนี้นะครับผมเลยมองว่าค่าเงินบาทสำหรับคนที่เทรด TFEX เนี่ยตอนนี้พยายามโฟกัสกับกลยุทธ์ trend following ไว้เลยนะครับเพราะถ้าเกิดมันเบรกฝั่งไหนเนี่ยเราจะได้ไป follow ฝั่งนั้นขึ้นไปได้ครับสมมุติถ้าเกิดทะลุฝั่งขึ้นโอเคเราก็ไป follow long ก็ได้แต่ถ้าเกิดทะลุฝั่งลงเราได้ไป follow short แล้วก็น่าจะแบบใช้เป็นจุดในการ run trend ได้ครับปกติก่อนจะเกิดเทรนเนี่ยมันจะเป็น sideway ที่แบบบีบไปบีบมาเนี่ยแหละครับ
นะวันนี้ใครที่เปิดลองขึ้นมา ก็รอดูแถวๆแนวต้านนะคะ อาจจะต้องทำกำไรในช่วงสั้นๆไปก่อน
ใช่ครับ
ค่ะดูทองคำบ้างค่ะ ฮือฮาทั้งอาทิตย์ไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ครับ โอเคนะครับทองคำก็โอ้โหก็เหวี่ยงนะครับคือช่วงนี้ทองคำเนี่ย40เหรียญ50เหรียญต่อวันนี่คืออาจจะเรื่องปกติไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ต้นสัปดาห์เนี่ยขึ้นกันแรงมากนะครับแต่ตอนช่วงพฤหัสวันศุกร์เนี่ยนะครับเริ่มโดนขาย วันศุกร์เนี่ยก็โดนขายเกือบจะ50เหรียญเหมือนกันแบบประมาณ3,050เนี่ยลงมาแตะประมาณ3,000เลยนะครับแต่ว่าราคาปิดก็ยังไม่แย่มากนะครับก็ปิดที่ประมาณ 3,018 3,020 แถวนั้นนะครับแต่เราก็ยังคงมุมมองของการเฝ้าระวังอยู่สำหรับตัวของราคาทองคำนะครับเราก็ไม่อยากให้นักลงทุนเนี่ยมาซื้อในโซนที่มันสูงนะครับถ้าราคาเนี่ยมันลอยห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยมากๆเนี่ยแล้วถ้าเราซื้อผิดจุดเนี่ยบางทีเราขาดทุนแบบ50เหรียญ70เหรียญได้แบบภายในระยะเวลาแค่ 2-3 วันนะครับย่อลงมาตรงนี้ถามว่าน่าสนใจหรือยังผมว่าก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับจนกว่าจะลงมาต่ำกว่า 3,000 แหละนะครับผมว่าประมาณสัก 2,950 อะไรเงี้ยนะครับถึงจะเริ่มกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวของราคาทองคำนะครับตอนนี้ผมยังมองว่า สูงเกินไปนะมีความเสี่ยงที่จะโดนขายมากกว่าครับ
งั้นแปลว่าจริงๆแนวโน้มก็คือยังเป็นขาขึ้นแต่นี่คือแค่การ พักย่อตัวในกรอบย่อตัวสั้นๆแค่นั้น
ใช่ครับคือภาพหลักก็คงเป็นขาขึ้นแหละนะครับแต่แค่ระยะสั้นก็แบบราคาก็ลอยไปนิดนึงนะครับคือช่วงหลังเนี่ยมันก็จะเป็น พฤติกรรมประมาณว่าเกิดการแบบเช็คคนออกเนี่ยมันเช็คแต่ละทีเนี่ยแรงนะครับ
อืม
สมมุติเราตอนช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยสังเกตว่ารอบตรงนี้เนี่ยถ้าใครไปซื้อจุดสูงๆเนี่ยจากประมาณ 2,790 เนี่ยโดนเหวี่ยงมาต่ำกว่า 2,500 กว่านะครับคือลงมาเยอะมากหรือถ้าเกิดเอาแค่ปีนี้เนี่ยนะครับช่วง 2,950 ตรงเนี้ยนะครับโดนเหวี่ยงลงมาแถวประมาณ 2,833 เนี่ยก็100กว่าจุดนะครับคือ
ค่ะ
เหวี่ยงกันที100กว่าจุดเนี่ยถ้าเกิดใครทำ money management ไม่ดีเนี่ยผมว่า อาจจะต้องโดน stop loss ออกไปกันเยอะเลยแหละนะครับดังนั้นก็เลยคิดว่าเพื่อจะแก้ปัญหาพวกนี้นะครับอยากให้ซื้อในโซนต่ำมากกว่าจะได้ถือสบายใจมากกว่าเพราะถ้าเกิดเราซื้อโซนสูงเนี่ย แล้วโดนเหวี่ยงนะครับ ลงมา 50 จุดอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มกลัวแล้วว่าจะทำยังไงต่อดีนะครับขายก่อนดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นทางแก้ปัญหาคือซื้อให้ได้ราคาที่มันต่ำเนี่ยมันก็ถือง่ายกว่าครับ
ค่ะจุดรับที่คุณแชมป์ตีเส้นเอาไว้คือจุดไฮเดิมทางด้านซ้ายมือที่เขาย่ำๆอยู่ตั้งนานกว่าเขาจะทะลุขึ้นไปได้นะคะถ้าดูจากกราฟนะวันนี้คุณแชมป์คิดว่าจะมี
ใช่ครับ
new high โอกาสมี new high ได้อีกปะ
ถ้าเกิดย่อมาแล้วมันไม่หลุดตรงนี้นะครับก็ยังมีโอกาสจะลุ้น new high ได้อีกนะครับคือตลาดมันก็คงทำ high ต่อจนกว่ามันจะเริ่มเห็นว่า ขึ้นแล้วไม่ทำ high นั่นแหละนะครับถึงจุดนั้นเนี่ยคือจะเป็นจุดที่หยุดละแต่ตอนนี้เรายังมองว่า ถ้าย่อมาเนี่ยถ้าเป็นตามทฤษฎีคือย่อมาตรงนี้นะครับแล้วมีแรงซื้อกลับเนี่ยเราคงต้องหวัง new high ไปก่อนครับ
เพราะว่าที่ถามแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาใครที่มีอยู่สูงๆเหนือ 3,000 เขาก็ต้องคิดว่ามันจะต้องมี new high ต่อเนื่องไปเนาะแม้ว่าเราจะเหลือบไปดู indicator เขาก็จะเตือนเราแล้วนะคะ
ใช่ครับ indicator จะเตือนนิดนึงนะครับว่าโอเคเนี่ยมันก็เริ่มมีลักษณะของ bearish divergence เกิดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราก็ต้องรอ confirm ด้วยแหละนะครับในเรื่องของราคาว่าราคาเนี่ยมัน confirm กันจริงหรือเปล่าถ้าเกิดราคา confirm เนี่ยเราค่อยมากังวลกันอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ณจุดนี้ไม่ใช่จังหวะของการไล่ซื้อแล้วรอย่อให้
ใช่ครับ
ลึกๆอีกสักนิดหนึ่ง ถึงจะน่าสนใจนะคะแต่ว่าย่อลึกในที่นี้ต้องไม่หลุดด้วยนะแถวๆกรอบสีฟ้าที่คุณแชมป์ตีไว้นะคะ
ใช่ครับ
คุณแชมป์ค่าเงินนอกจากค่าเงินบาทแล้วมีค่าเงินอันไหนที่น่าเทรดอีกไหมคะ
สำหรับค่าเงินที่ผมมองหน้าเทรดตอนนี้ก็จะเป็นตัวของเยนบาทนะครับคือตัวของ JPY THB นะครับเพราะว่าตัวเยนบาทเนี่ย เพิ่งจะเกิดสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้นมาเลยนะครับก็คือว่าเส้น 20 วันเนี่ยตัดเหนือเส้น 200 วันขึ้นมาได้นะครับก็เป็นการเกิด Golden Cross ขึ้นมาละสำหรับตัวของเยนบาทนะครับถ้าเกิดเรามองเป็น channel เนี่ยก็เหมือนว่าทะลุไอ้กรอบ downtrend channel ขึ้นมาด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเงินบาทเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะวิ่งในกรอบของ downtrend channel เงี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ทะลุกรอบ channel แล้วแล้วก็เริ่มมีการตัดขึ้นของเส้นค่าเฉลี่ย เส้นสั้นกับเส้นยาวละผมเลยคิดว่าตัวของ JPY THB เนี่ยเป็นจังหวะในการเปิด long นะครับแถวประมาณช่วง22.6เนี่ยนะครับเป็นจังหวะเปิด long นะครับส่วนแนวต้านก็แถวประมาณช่วง 23.5 ครับ
ค่ะอันนี้น่าสนใจสำหรับการเปิดลองนะคะสำหรับ เยนบาท
ใช่ครับ
นะคะคุณแชมป์มี Single Stock Future ไหมคะวันนี้
สำหรับตัวของเรื่องของ Single Stock Future นะครับ ผมว่าเราก็อาจจะต้องไป ดูหุ้นแบบ ใหญ่ๆนิดนึงนะครับว่าตัวใหญ่ตัวไหนเนี่ยที่แบบลงมาลึกๆนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับผมว่าตัวของ CPO เนี่ยก็ เล่นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า CPO เนี่ยมันก็เป็นหุ้นที่ ราคาเนี่ยโดนขายมาในช่วงเดือนกุมภานะครับ แต่ตอนนี้ถามว่ามันอยู่แถวโซนแนวรับหรือเปล่าผมว่ามันก็อยู่แถวโซนแนวรับเนี่ยครับประมาณใกล้ๆตรง49เนี่ยก็เป็นจังหวะในการเปิด long ได้นะครับแล้วก็รอไปขายประมาณช่วง54หรือโซนประมาณ56นะครับก็กรอบก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันเป็น sideway แล้วตอนนี้ก็ถือเป็นกรอบล่างสำหรับตัวของ CPO ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณแชมป์วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ให้คุณผู้ชมได้มี ทางเลือกแล้วกันมากๆหน่อยนะคะสำหรับภาวะการลงทุนในช่วงนี้นะคะ